วัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Pirate Arena กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมา สอนการอัพตัวนะครับว่า จะอัพยังไงนะครับ แล้วก็หาตัวมาอัพยังไงนะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็ ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ ก็ คลิปเก่าผมมีสอนโหลดนะครับ ไปหาดูได้นะครับ หรือ ใต้คลิปผมก็จะทิ้งไว้ให้นะครับ ก็ไปดูได้นะครับ สอนดาวน์โหลดแล้วก็สอนสมัครนะครับ ไปดูนะครับวิธีการนะครับ ที่เข้าไปตรงฮีโร่เลยนะครับสำหรับใครที่มาเล่นใหม่เหมือนผมนะครับ เกมนี้จะคล้ายๆ Epic Treasure เลยนะครับ เกมเก่าที่ปิดตัวไปแล้วนะครับ วิธีการอัพก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ วิธีการนะครับคือเราจะอัพตัวอะไรนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ถ้าจะอัพตัวไหนก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกอัพอัพให้ถึงเลเวล100เลยนะครับ มันก็จะ ปลดล็อก 4 skill นะครับ เป็น 2 skill แล้วก็2 passive นะครับ skill แรกนี่จะเป็นท่าโจมตีธรรมดานะครับ skill 2นี่จะเป็น passive นะครับ อันที่ 3 นี่จะเป็น skill หรือเรียกว่า หรือผมจะขอเรียกว่าเป็น ulti แล้วกันนะครับ ตัวอัน skill ที่ 3 นี้นะครับ แล้วก็นี่ skill ที่ 4 นะครับ ก็เป็น passive นะ แต่ว่า อันที่ 3 นี่จะเป็น passive นะครับ แต่ว่าบางตัวจะเป็น ulti นะครับ อย่างเช่นนะครับ นี่หนวดดำนะ นี่นะครับ ตัวนี้จะ active นะครับ มันจะเขียนว่า skill active นะครับ คือ พวก skill ท่าโจมตีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น skill passive นี่จะเป็น skill ติดตัวนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นท่าโจมตีธรรมดานะครับ แต่ว่า skill ตัวนี้จะเป็น ulti นะครับ ขอเรียกอย่างนั้นแล้วกันนะครับ เพื่อความเข้าใจด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็วิธีการอัพตัวนะครับ ถ้าสมมุติใครที่แบบว่าตันเวล100แล้วอยากอัพเวลขึ้นไปอีกนะครับ มันสามารถอัพขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้ก็ที่ขึ้นอย่างนี้ก็ เป็นให้ใส่อาวุธนะครับ อุปกรณ์นะครับ นี่ก็ใส่ไปอัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการที่แบบว่าเราจะอัพนะครับ คือ ว่า ถ้าใครอยากอัพขึ้นเกิน1เวล100นะครับ ก็คลิกตรงเพิ่มดาวนะครับ ตรงนี้เลยครับ แล้วทีนี้เราก็หาตามที่มันบอกได้เลยครับ พวกนี้นี่จะไปหาสุ่มได้จาก ที่รับสมัครเลยนะครับ นี่นะพวกนี้นะ ก็หาตามที่มันบอกได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครแบบว่า ไม่มีวิธีหานะครับ ก็คลิกเข้าตรงรูปบวกตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะบอกนะครับ นี่นะ เราคลิกเข้าไปได้เลย มันก็จะเข้าไปให้เรานะครับ นี่ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่เห็นไหมนี่มีกราฟด้วยนะครับ ตรงนี้ แต่ว่ามันจะเป็น10 เศษนะครับ 10 เศษพวกนี้ก็เอาไปหลอมนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะ ตรงนี้เลยนะครับ ก็มาดูนะครับว่ามันใช้กี่เศษนะครับ กราฟเมื่อกี้มันสามารถซื้อได้10เศษนะครับ ก็หามาอีกนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็หามาอีกได้นะครับ เฮ้ย ตรงนี้ไม่ใช่หลอมดิ ตรงนี้มันเป็น แบบว่าขึ้นดาวให้อัตโนมัติเลยนะนี่ อ๋อ มันเป็นที่ขึ้นดาวอัตโนมัติเลยครับ ตรงนี้ ไม่ใช่การแบบว่าหลอมชิ้นส่วนแล้วได้ตัวนะครับ ก็เป็นขึ้นดาวให้เราอัตโนมัติเลยนะตรงนี้ อันนี้ก็เป็น อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าผมก็ยังเล่นไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็เป็นการย่อยตัวนะครับ เราก็จะได้ของตามที่มันบอกเลยนะนี่ อย่างนี้เลยนะครับ อัพ ทีนี้เราไปอัพ สมมุติว่าเราจาก5ดาวนะครับ อัพขึ้นตรงนี้นะครับ 6ดาวนะครับ มันก็จะเพิ่ม rank skill ให้เรานะครับ พวกนี้ทั้ง4 skill เลยนะครับ เป็นตอนแรกมันจะเป็น1อย่างนี้นะครับ พวก1นี่นะครับ ถ้าเราขึ้น6ดาวนะครับ มันก็จะเป็น2อย่างนี้หมดทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าที่ผมขึ้น3อย่างนี้ เพราะว่าผมอัพขึ้น7ดาวแล้วนะตัวนี้ นี่ถ้าผมอัพขึ้น8ดาว มันก็จะเป็น skill นี้ก็จะขึ้น rank 3นะครับ ก็ตามนี้นะครับ นี่ ก็คล้ายๆ Epic Treasure เลยครับ ถ้าใครเคยเล่นก็จะรู้นะครับนะว่ามันหายังไงแล้วก็อัพยังไงนะครับ แล้วก็ผมขอพูดเรื่องโค้ดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีโค้ดใหม่นะครับ ใครที่อยากได้ก็ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ โค้ดใหม่มันมาอีกโค้ดหนึ่งนะครับ ถ้างั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ